สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube ของ สาวหน่อยนะคะ ฟาร์มวัวบาร์มันสาวหน่อยนะคะ วันนี้นะคะสาวหน่อยจะพามา ชมนะคะ โคกหนองนาโมเดิร์นนะคะ ของทางฟาร์มวัวของเรานะคะ ตอนนี้กำลังทำการ ขุดสระนะคะ ลึกประมาณสัก สองเมตรนะคะ ตอนนี้นะคะ กำลังทำการขุดสระนะคะ ข้างหลังนะคะจะเป็นทุ่งนานะคะ ตอนนี้ถ่ายวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกหกนะคะ จะเป็น หน้าแล้งนะคะ ที่เรามองเห็นนะคะ นี่จะปรับปรับปรับหมดเลยนะคะ นะคะ